อ้ายเฮ็ดหยังกินน้อ
โอ้ยมื้อนี้ตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆครับฝีมือ ฝีมือเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เชฟณกระทะเหล็ก
อ่าตำปูปลาร้าหอมครับนะนี่ครับตำบักหุ่งเนี่ยผมเนาะแจ๋วนะพี่น้องนะครับตำมะละกออ่าใส่ปลาร้าแซ่บๆครับเนาะอืมของฝีมือก่อนนี่ครับบักหุ่งบักหุ่งซื้อมาเป็นเนาะบักหุ่งซื้อมาบ่ได้ขุดเนาะบักหุ่งซื้อมาให้เก่าจักเป็นไดเป็นว่าเอ้ยบัดนี้ครับ
แม่เฮ็ดให้
อืมแม่ให้เนาะ
อืม ซุมื้อนี้บ่ต้องขูดยากแม่เฮ็ด
เออ มีตังเดินเข้าตลาด จบที่จบที่เดียวครับนะอืมครับ นี่ครับ
ป๊าด ท่านั่งตำแหม
พอเป็นพ่อค้าแม่ขายได้บ่
มานั่งคดขัดสมาธิครับ
คนนึงคัดตำพอเป็นพ่อค้าแม่ขายได้บ่เนาะครับพี่น้องเนาะอย่างไรฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะนี่ครับนี่แซ่บๆนี่นะจ๊ะกันนี่ครับตำบักหุ่งตำเองกินเองนักเลงพอพี่น้องเนาะโอ้ยมาสร้างว่าพี่น้องแซ่บๆเพื่อเก่าครับเนาะโคกดินถึงนะโคกเนาะโคกดินเขาแหละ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 พี่น้องเนาะนี่ครับเลือกม่วงนะพี่น้องนี่เลือกม่วงอ่าม่วงแซ่บๆครับนะสมเขียวเนาะสมเขียวตอนเที่ยงนะพี่น้องเอ้ยอีกครั้งในมือสมเขียวครับเนาะเยี่ยม
เสียงหยำเลย
ได้การเนาะแซ่บอีหลีได้การได้การเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับมากินตำบักหุ่งนะจ๊ะครับนี่ครับเป็นอาหารที่กินบ่ได้กินตอนไหนก็บ่เบื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินตอนเช้าบ่ได้กินตอนเที่ยงตอนแลงบ่เคยเบื่อจักเที่ยคือคือตำบักหุ่งพี่น้องเออครับตำบักหุ่งบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งตำปูปลาหลอกตำปูปลาร้ามึงก็บ่ได้แซ่บปานใดพี่น้องเนาะมันมันบ่ได้แซ่บนะจ๊ะบ่มันจะเชิญพี่น้องมากินนำกันไหมเนาะมันกินนำกันครับเนาะมันกินตำบักหุ่งตำบักหุ่งนำกันนี่ครับแซ่บแซ่บคือเก่าอืมเป็นฝีมืออาหารรสเด็ดบ้านเฮา
เชฟณ
นี่ครับอ่าตัวนี่ครับผมมะเขือครับเนาะอืมมะเขือขาวครับมะเขือเปาะแปะกระแทะหน้าแล่นไปละนี่ครับ แซ่บๆเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บๆเหมือนกันเนาะ นี่กับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มเอาถือเป็นตัวเลย เอาปลาเด้อเอาปลาเด้อนะพี่น้องปลา เออถือนะอืมเอาละมา เดี๋ยวพี่น้องเนาะอืม นี่ครับ ปลาเค็งนี่เนาะ โอ้โหพี่น้องเลย เมืองปลาหมอ อันนี้ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำพี่น้องอันนี้ปลาหมอบ้านเนี่ยปลาหมอใหญ่ครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับพี่น้องปลาหมอใหญ่เฉยครับ โอ้ยตัวนี้ครับยังไงพี่น้อง ตัวโคตรโคตรพี่น้องเอ้ยครับ เมืองปลาหมอเขา ปลาหมอวันปลานี้พี่น้อง นะครับ กันเลยวันนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะ นี่ครับ ตำหูแซ่บแล้วอืมเดี๋ยว กินตำหูซุปกัน อืม ปลาตัว อืม เรื่อง บ๊ายบายครับสวัสดีครับ